ทีนี้ที่บริษัททำ
พอ
ทำยังไงคะ
ค่ะพอเขากลับมานะคะเขาเขาก็โยนโจทย์มาเลยค่ะเรียกประชุมกับผู้บริหารแล้วก็ เอช อาร์ บอกว่างานนี้ให้ เอช อาร์ ไปรับผิดชอบหลายๆคนถ้าฟังแล้วอาจจะคุ้นเคยใช่ไหมคะว่าเวลาที่เจ้านายเราหรือ เอ็ม ดี เรากลับมาแล้วเนี่ยเวลามีโปรเจกต์อะไรมาไม่พ้น เอช อาร์ ของเราใช่ไหมคะเขาก็
ปฏิเสธก็ไม่ได้ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาก็กลับมาเลยค่ะให้ให้โจทย์ของ เอช อาร์ บอกว่าฉันจะทำ employee engagement ฉันจะทำเรื่องนี้นะคะให้ไปศึกษามาให้ไปทำแล้วก็ทำเลยนะฉันไม่มีเวลาแล้วนะคะเพราะว่าเขาจะมีลูกค้าใหม่นะคะซึ่งซึ่งมาจากประเทศเอ่อที่มาจากทางโซนยุโรปนะคะเขาจะให้ความสำคัญกับในการในเอ่อในการสั่งผลิตกล่องพลาสติกเขาก็กะว่าเดี๋ยวเขาจะใช้เคสเนี้ยค่ะเพื่อเป็นการดึงดูดทางลูกค้ายุโรปที่จะมาดูงานในในอีกประมาณปลายปีนะคะ
ค่ะ อืม ว่าทางบริษัทกล่องพลาสติกนี้มีการทำ Employee Engagement อ๋อ
ใช่ค่ะ คราวนี้เขาก็สั่งโจทย์เลยค่ะให้ให้ เอช อาร์ ไปทำนะคะหลังจากที่ เอช อาร์ ได้โจทย์มานะคะเรามีเวลาอยู่ประมาณสักเอ่อประมาณแปดเดือนช่วงนั้นนะคะ เอช อาร์ เล่าให้ฟังว่าตอนที่เขากลับเข้ามาเนี่ยค่ะเขาก็ไป search ไปศึกษานะคะว่าเอ่อที่ไหนรับทำเอ่อ employee engagement มีบริษัทไหนมี consultant firm อะไรเขาก็ไปศึกษามาจน
อืม เอชอาร์ ตัดสินใจใช้ Employee Engagement จากบริษัท outsource ข้างนอก
ใช่ค่ะใช่ค่ะตอนที่เขาทำตอนที่เขาเล่าให้อาจารย์ฟังนะคะว่าตอนแรกเขาคุยกันเหมือนกันค่ะว่าจะทำเองหรือจะใช้
ค่ะ
outsource ดีนะคะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเขาบอกว่าเขายังไม่เคยทำนะคะนั่นหมายความว่าเขาให้
อ๋อ ค่ะ
outsource เข้ามาทำดีกว่าจะได้ดูเป็นแนวทางนะคะเขาก็ไปศึกษาค่ะแล้วก็ได้
อืม
outsource มาที่หนึ่งนะคะจริงๆแล้วเป็นบริษัทที่มีชื่อเสียงนะคะในเรื่องของการทำ employee
Employee Engagement อืม
engagement นะคะ ซึ่งบริษัทนี้เนี่ยค่ะก็คือสามารถทำมีระบบไว้อยู่แล้วนะคะก็เอาเข้ามาแล้วก็มาทำใน employee engagement นะคะอันนึงเนี่ยค่ะในการในการทำเขาก็จะมีการเลือกกลุ่มตัวอย่างว่าเราสามารถเลือกกลุ่มตัวอย่างได้จำนวนเท่าไหร่ทั้งหมดเท่าไหร่ เอช อาร์ ก็กลับไปถาม เอ็ม ดี ค่ะ
ค่ะ
ว่าเอ๊ะ site เราจะทำอ่าเราจะทำทั้งโรงงานเลยไหมหรือว่าเราจะเลือกเป็นบางส่วนขึ้นมานั่นหมายความว่า
จะทำ ไซต์ไหนก่อนดี
กลุ่มตัวอย่างเองก็จะเป็น cost นะคะเป็น head ต่อต่อต่อ
ค่ะ
head ในในการที่ทำ
อืม ค่ะ มีค่าใช้จ่าย
ใช่ค่ะ
อืม ค่ะ
ทีนี้ เอ็ม ดี เองก็ในเมื่อเราทำแล้วก็ไม่น้อยหน้าเพราะเพื่อนทำแล้วใช่ไหมคะ เอ็ม ดี บอกว่าทำทั้งหมดเลยเท่าไหร่เท่ากันทำทั้งหมดเลยค่ะ
<chuckles> ค่ะ ทั้ง สาม โรงงาน รวม Headquarter ด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ เอช อาร์ ก็ลุยเลยค่ะทำทั้งหมดเลยนะคะพอทำออกมาแล้วเนี่ยค่ะพอทำเสร็จเรียบร้อย survey เรียบร้อยเราก็จะต้องรอผลนะคะซึ่งจริงๆแล้วรอผลผลกว่าจะออกมาก็ประมาณสัก สี่ถึงห้า เดือน
สี่ห้า เดือนค่ะ
นะคะ หลังจากที่ผลออกมาแล้วเนี่ยค่ะมันก็จะมีในเรื่องของ Employee Engagement Result เนี่ยค่ะว่าบริษัท Employee รู้สึกยังไงเป็นได้กี่เปอร์เซ็นต์ มีความผูกพันไหมนะคะ
อื ม
แล้วก็สามารถเทียบกับกลุ่มบริษัทที่เป็นบริษัททำพลาสติกด้วยกันนะคะ
ในกลุ่มอุตสาหกรรมเดียวกัน
ใช่ค่ะ แล้วก็สามารถเทียบกับบริษัทที่เป็นอุตสาหกรรมอื่น ๆ ได้เช่นกันนะคะ คราวนี้เนี่ยค่ะผลของ Employee Engagement ก็ออกมาแล้วค่ะ
ตื่นเต้นจังเลยค่ะ ผลเป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับเคสนี้ค่ะ
<laughs> ผลจริงๆแล้วเขาอยู่ในโซนของ moderate ค่ะ เป็นเป็นโซนกลางนะคะ เป็นโซนกลางค่อนข้างจะต่ำนิดนึงแต่ยังไม่ถึง
อื ม ต่ำนิดหนึ่ง
red zone นะคะ
ค่ะ
แต่เป็นเป็นโซนกลางก็คือถ้าเรามองในเรื่องของแง่บวกก็คือมีพื้นที่ที่เราสามารถพัฒนาได้อีกเยอะนะคะ
ค่ะ
ในมุมมองต่างๆ ที่เราสามารถพัฒนาในเรื่องของพนักงานนะคะ ในเรื่องของความผูกพันของพนักงานได้อีกเยอะนะคะ
ค่ะ